ครับตอนนี้ จะพามาดู หน้างานตอกเข็มนะครับ ที่นวนครยี่สิบสองนิคมเลยนะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับที่ผมตอกไปนะครับ ตอกตาช่างครับ อยู่ข้างในนี่คมเลยนะครับ วันวะนี่รถคนพนักงานคนงานครับ ตรงนี้เขาน่าจะทำ โรงกลั่นน้ำมันไบโอดีเซลครับนี่ สุดยอดเลยครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับโรงกลั่นน้ำมัน ตอนนี้มาตอกเข็มอยู่ครับตรงก่อสร้าง นี่ครับโรงกลั่นน้ำมัน ไบโอดีเซล เครนรถเครนอยู่ข้างข้างหลังนั่นเป็นออฟฟิศนะครับ รถเก๋งรถเครน เยอะแยะเลยนะครับ ร้อนมากเลยนะครับตอนนี้ประมาณ เที่ยงครึ่งนะครับ ครับ ขอชมบรรยากาศ ตอนนี้พนักงานผมก็พักเที่ยงกันอยู่นะครับ นี่นะครับรถแท็กเป็นจันทร์ครับมาจากสุพรรณ เอลาภัยนะครับ รอบแรกเป็นของเลอสันครับ รอบสองมาจากสุพรรณเลยนะครับ นี่ครับ ตอกเข็มสวยมากครับ ครับที่ผมตอกมาที่ผ่านมา ตอนนี้ฝนก็ฟ้าครึ้มมาแล้วครับใกล้จะตกแล้วนะครับ นี่ครับฟ้า โรงกลั่นน้ำมันไบโอดีเซล ฝั่งนั้นเป็นออฟฟิศนะครับ รถเครน ก็ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ